หากคุณตั้งเป้าหรือคาดหวังเรื่องอะไรก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรัก หรือความมั่นคงทางกายทางใจนะคะ ในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ หรือชีวิตภาพรวมของเราเนี่ย ถ้าไพ่10เหรียญขึ้นมาเห็นไหมคะ สีของไพ่ใบนี้ค่อนไปทางดี ค่อนไปทางบวก เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณกำลังจะช่วยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ไปพบเจอกับสิ่งที่ดี มีคนดีๆเข้ามานะคะ การเงินการทองคล่องตัวนะคะ อะไรที่เราผิดหวังเสียใจ เฟลไปนะคะ รู้สึกแย่ไปเนี่ยนะคะ เราจะดึงจิตดึงใจของเรากลับมาได้อีกครั้งเนาะ ใครที่มีความติดขัดเรื่องการเงิน ใครที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็จะแก้ไขให้ราบรื่นลงตัวได้นะคะ สถานการณ์เข้าที่เข้าทาง